63 64
ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit Byของขวัญช่องที่จะมาวอยเรื่องของงานถักงานฝีมือ
ตรงนี้นะคะก็นะยังคงอยู่กับออเดอร์นะคะตุ๊กตา mermaid ของขวัญอยู่นั่นเองนะคะทีนี้คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการแบ่งครึ่งช่วงผมนั่นเอง จริงๆแล้วคลิปนี้ต้องก่อนทำวิกผมนะ แต่ว่าอันนะไม่เป็นไรค่ะดูคลิปนี้จบแล้วเดี๋ยวค่อยตามไปทำทรงผมของแอเรียลกันต่อก็ได้โอเคทีนี้เมื่อกี้ นะคะที่ขวัญนับไปก็จะเป็นทั้งหมด 64 หลักนะอ่ะโอเค อันนี้ก็เอามาแบบ sample นะจ๊ะก็เอาไปประยุกต์ใช้กับงานปิ๊กแป๊กในรูปแบบอื่นได้นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยอันนี้ 64 เนาะ ก็จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเป็นตัวปิ๊กแป๊กที่ไม่ใช่หน้าตาของตุ๊กตาเราก็สามารถนับครึ่งนะคะเอา 64 หาร 2 กันไปเลย แต่ทีนี้ว่าตัวนี้เขาเป็นตุ๊กตาแล้วก็มีส่วนทรงมีต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาร 4 นะคะ เพื่ออะไรเพื่อแบ่งช่วงหน้าและช่วงหลังของตัวตุ๊กตานั่นเอง
แรกนะคะนับ ไปทั้งหมด 16 หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 หลักที่ 17 จ้า โอเค แล้วเราก็เกี่ยวขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่ แล้วเราก็ถักไปเลยจ้า 32 หลักนะคะ 31 แล้วก็หลักที่ 32 พอมาถึงหลักที่ 33 นะคะ เราก็ เอาตัว mark หน้าตาแบบนี้นะคะ เกี่ยว เพื่อให้รู้ว่านี่คือการแบ่งขึ้น ด้านนี้ไม่ต้องเกี่ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราจบ C กันโอเค แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งเป็นการเริ่มต้นนะคะ แบ่งส่วนหน้าและส่วนหลังแล้วทีนี้เราก็จะทำการถักเขาหลักที่1นะคะ เราก็จะถักตัว x เป็นปกติ มาในหลักที่2ขวัญจะถักเป็นการลดนะคะ หรือการทำให้เขา slope นั่นเอง จิ้มลงไปค่ะ ค้างไว้บนไม้ แล้วก็จิ้มลงไปอีกทีนึง เกี่ยวออกมาค่ะ ค้างบนไม้ ปึ๊บรวบออกให้หมดก็คือการถัก A นั่นเองนะคะ โอเค จากนั้นแล้วเราก็ถักไปจนกระทั่งเหลือ
แล้วนะคะ 1 สุดท้าย
3 หลัก 2 3 เห็นไหมคะ แล้วเราก็จิ้ม เราจะทำการ slope อีกข้างหนึ่งนะคะ ค้างไว้บนไม้ จิ้มลงไปในหลักอีกถัดไปค่ะ เกี่ยวออกมา ค้างไว้บนไม้ แบบนี้3ห่วง เราก็รวบออกให้หมด นั่นคือการลด A นะคะ ก็จะเป็นการ slope แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความสูงก็พอดีขนาดกระเป๋า ทีนี้ เราจะไม่ให้เขาย้วยใช่ไหมคะ กลับด้านค่ะไม่แน่ใจเห็นไหมอ่ะ กลับมาเราก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ แต่วิธีการของขวัญคือจะไม่ขึ้นโซ่เห็นนะคะ ขวัญจะบิดไหม ขึ้นแถวแบบไม่ขึ้นโซ่ เกี่ยวลอดผ่านงัด ถัก X ปกติค่ะ ต่อมาเราก็ทำการ slope แล้วก็ A แล้วก็ถักจนกระทั่งเหลือ3ห่วงสุดท้ายการลดนะคะการทำปากกระเป๋าอีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวขึ้นมาหลักที่1มาในหลักที่2ปึ๊บ จากนั้นเราก็รวบออกให้หมดแล้วการถัก A นั่นเองหลักสุดท้ายเราก็จะใส่ตัว X เหมือนเดิมเราจะไม่ใส่ A ตัวสุดท้ายนะคะเพราะอะไรเพราะไอ้ตัวปุ่ม A เนี่ยมันจะไปทำให้เกิดรอยนูนตรงนี้พอเกิดรอยนูนแล้วเราจะเย็บปากกระเป๋าไม่ได้นั่นเองโอเคพลิกกลับค่ะ แล้วเราก็ บิดไหมยื่นเข็มมาเล็กน้อย บิด จากนั้นแล้วจิ้มลงในหลักแรกค่ะไม่ได้ไปหลักถัดไปนะคะหลักแรกเลยเพราะว่าไหมถูกบิดแล้ว นะคะ จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ถักตัว A แบบนี้ไปจนกระทั่งได้ความสูงที่เราต้องการค่ะ
โอเคเราก็ได้ปากกระเป๋ามาแล้วหนึ่งข้างนะคะเวลาเราลดนะคะก็จะสังเกตว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคือปุ่มเขาก็จะไม่หนานะเพราะว่าเกิดจากการบิดไหมนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว A นะคะไม่แน่ใจเห็นไหมนะคะเขาก็จะอยู่ด้านขอบพอดีนะคะตัว X ก็จะเป็นตัวปิดท้ายเพราะว่าเวลาเย็บเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเย็บตรงตำแหน่งของตัว X นั่นเองนะคะแล้วก็ตัว X แถวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นไกด์ไอเดียให้กับหลายๆคนนะคะที่อยากจะทำปิ๊กแป๊กกระเป๋าปิ๊กแป๊กนะคะแล้วไม่รู้ว่าจะทำช่วงปากเขายังไงโอเคคลิปนี้ก็เป็นคำตอบให้แล้วลองไปทำกันดูค่ะได้ผลยังไงก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะไปทำวิกผมเอลซ่าปิ๊กแป๊กก็ตามไปชมท้ายคลิปวิดีโอเลยค่ะแปะเอาไว้ให้แล้วโอเคค่ะคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะถ้าชื่นชอบนะคะก็ฝากกด subscribe like แชร์เป็นกำลังใจให้กันก็เปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะบาย